ถ้าคุณอยากรู้ว่าใครกำลังชอบคุณอยู่ มีวิธีสังเกตง่ายๆ ภายใน 5 นาทีครับ คนเราเนี่ยเวลาที่ชอบใครสักคนหนึ่ง เขาจะคิดถึงคนนั้นตลอดเวลาครับ มันดูออกง่ายมากคุณ เพราะว่าเราไม่สามารถปิดบังตัวเองได้ตลอดเวลาทุกวินาทีนะครับ จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมักแสดงอาการบางอย่างที่ทำไปโดยที่เราไม่รู้ตัว ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่คุณพูดคุยกับใครครับ คุณไม่จำเป็นต้องเตรียมสคริปต์ถูกไหมครับ คุณสามารถพูดตอบโต้ไปได้เลยโดยอัตโนมัติถูกไหม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราโฟกัสจดจ่อกับสิ่งใดมากๆ คิดถึงใครมากๆ คุณก็จะแสดงออกทั้งภาษากายและภาษาพูดออกไปโดยอัตโนมัติ และเนื้อหาที่คุณจะได้ฟังต่อจากนี้เนี่ย ไม่ใช่แค่เอาไว้ดูคนที่แอบชอบคุณ แล้วอยากมีสถานะเป็นแฟนเท่านั้นนะครับ บางทีเขาอาจจะชอบคุณแต่ว่าอยากจะมีสถานะเป็นแค่พี่น้องก็ได้ หรือเป็นเพื่อนก็ได้ เอาไว้เช็คตัวเองครับว่าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่มีเสน่ห์หรือเปล่า ถ้าคุณเป็นคนมีเสน่ห์จริงๆ ก็จะต้องมีคนชอบคุณ เมื่อใดก็ตามที่ใครสักคนเขาชอบคุณเนี่ย การคุย การเจรจาการดิว อะไรต่างๆพวกนี้มันจะง่ายและราบรื่นมากๆครับ คุณจะได้ฟังทั้งหมด 10 ข้อ เริ่มตั้งแต่ข้อที่ 1 เลย เวลาที่ใครก็ตามชอบคุณเนี่ย เขาจะเป็นฝ่ายรุกมากกว่าเป็นฝ่ายตั้งรับ สังเกตได้ง่ายๆเลยครับ คือเขาอาจจะทักมาคุยกับคุณก่อน โทรมาหาคุณก่อน คือถ้าเจอหน้ากันเขาก็จะเป็นฝ่ายเปิดบทสนทนาคุยกับคุณก่อนครับ หรือบางทีเขาก็มักเป็นฝ่ายที่จะชวนคุณไปทำกิจกรรมก่อนเสมอ เรียกได้ว่าเขาจะมีความกระตือรือร้นกับเรื่องของคุณครับ ข้อที่ 2 ทุกครั้งที่คุณเจอเขา เขาจะแต่งตัวดีๆมาหาคุณครับ สังเกตง่ายมากเลย เวลาที่เราชอบใครเนาะ เราก็อยากที่จะทำให้เขาประทับใจตั้งแต่แรกเห็น เขาจะประดับตกแต่งร่างกายของเขาเนี่ยให้ภาพลักษณ์ดูดีในสายตาของคุณครับ ข้อที่ 3 เขาจะชอบถามเกี่ยวกับตัวของคุณบ่อยๆครับ สังเกตได้ง่ายมาก เขาจะอยากรู้จักเกี่ยวกับตัวคุณลึกๆ ที่เขาต้องถามเนี่ยเพื่อเรียนรู้นิสัยใจคอของคุณ เพื่อเอาอกเอาใจคุณ เขาจะค้นหาเคมีที่ตรงกันระหว่างคุณกับเขาครับ ข้อที่ 4 เขาจะชอบชมคุณบ่อยๆ สังเกตง่ายๆครับ เขาจะสรรหาข้อดีในตัวของคุณเนี่ยออกมาชื่นชม ให้คุณประทับใจ เขาจะทำให้คุณภูมิใจในตัวเอง เขาจะทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเอง ยิ่งถ้าบางคนเนี่ยชื่นชอบคุณมากๆ จนถึงในระดับความคลั่งไคล้เนี่ยนะฮะ เขาก็จะชมคุณแบบฟุ่มเฟือย จนคุณรู้สึกเอียนเลยด้วยซ้ำนะฮะ มันสังเกตกันง่ายมากๆในเรื่องนี้ ข้อที่ 5 ถ้าเขาชอบคุณ เขาจะทำให้คุณยิ้มและหัวเราะออกมา แน่นอนที่สุดว่าเวลาที่เราชอบใครเนี่ย เราก็อยากจะทำให้ทุกช่วงเวลาที่เขาอยู่กับเรามีความสุขถูกไหม เมื่ออยู่ใกล้คุณเนี่ย เขาเลยพยายามทำตัวตลกๆ เล่าเรื่องฮาๆ พยายามไปหามุกมาเล่น เพื่อให้คุณมีความสุขเวลาที่ได้อยู่กับเขา คุณลองเช็คตัวเองดูว่าตอนนี้คุณอยู่กับใครแล้วเขาทำให้คุณยิ้มได้บ่อยๆ เขาทำให้คุณหัวเราะได้บ่อยๆ คนนั้นอาจจะเป็นคนที่ชอบคุณอยู่ก็ได้ครับ ข้อที่ 6 เขาจะมีเวลาว่างมาหาคุณ เมื่อใดก็ตามที่เราแบ่งเวลาไปให้กับเรื่องไหน แสดงว่าเรื่องนั้นน่ะมีความสำคัญครับ ถ้าวันนี้เขาเป็นคนที่มีงานยุ่งมากๆ หรือว่าเขาให้เวลากับกิจกรรมของเขาอยู่ แต่เขาสามารถแบ่งเวลามาให้คุณได้ในทุกๆครั้งที่คุณขอความช่วยเหลือ หรือบางทีเนี่ยคุณยังไม่ได้เรียกร้องอะไรเลย แต่เขาจัดสรรเวลามาหาคุณได้บ่อยๆ ทั้งๆที่เขางานยุ่ง นั่นก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่เขาจะชอบคุณครับ ข้อที่ 7 เขาจะจดจำเรื่องราวในชีวิตของคุณได้เป็นอย่างดีครับ เวลาที่เขาชอบคุณมากๆเนี่ย เขาจะใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของคุณ เช่น เขาจะจำวันเกิดของคุณได้ เขาจะจดจำอาหารที่คุณชอบได้ หรือเขาจะจดจำสถานที่ที่คุณไปเที่ยวได้ครับ ข้อนี้เป็นความจริงที่ชัดมากๆ เพราะว่าสมองเราเนี่ยจะไม่จดจำในสิ่งที่มันไม่สำคัญ ข้อที่ 8 เขาจะเล่าความลับส่วนตัวให้คุณฟังครับ เมื่อเขาชอบคุณจนเกิดความไว้วางใจในที่สุดเนี่ย เขาจะมีความกล้าเปิดเผยเรื่องส่วนตัวของเขา เขาจะเล่าเรื่องราวที่กังวลใจหรือเรื่องที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆเนี่ยให้คุณได้ฟังครับ วันนี้ถ้าคุณไม่ชอบคนที่อยู่ตรงหน้าคุณน่ะ คุณจะไม่มีทางเล่าเรื่องส่วนตัวของคุณให้เขาฟังเด็ดขาดถูกไหม และข้อที่ 9 เขาจะติดตามเรื่องราวคุณบนโซเชียลครับ สังเกตดีๆเลยว่าถ้าคุณกับเขาเป็นเพื่อนกันใน Facebook เนี่ย แล้วคุณมีการโพสต์รูปภาพข้อความอะไรต่างๆเนี่ย เขาอาจจะมากดไลค์คุณบ่อยๆ หรือบางทีเขาอาจจะมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นบ่อยๆ บางทีอาจจะมาส่องสตอรี่ของคุณด้วยซ้ำ ลองเช็คดูครับว่าวันนี้มีใครที่ติดตามโซเชียลของคุณบ่อยๆถี่ๆหรือเปล่า เขากำลังชอบคุณอยู่แน่นอนครับ และข้อสุดท้ายข้อที่ 10 เขาจะบังเอิญชอบเหมือนๆกันกับคุณครับ สังเกตง่ายๆ เวลาที่คุณโพสต์ถึงหมาถึงแมว น่ารักน่ารัก ถ้าเขาเข้าไปตอบคอมเมนต์เล่นด้วยบ่อยๆ โอ้ยน่ารักจังเลย หรือบางทีเรามีการแชร์หนังที่เป็นภาพยนตร์แนวซีรีส์ต่างๆพวกนี้เราชอบ แล้วเขาดันมาชอบแนวเดียวกับเราด้วยเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่เขาจะชอบคุณ เพราะเขากำลังทำให้ตัวเองเป็นพวกเดียวกับคุณอยู่ครับ บางคนก็สังเกตง่ายเกินไปครับ เช่นบางคนเขารู้ว่าเราชอบหมาชอบแมว เขาก็แชร์โพสต์หมาโพสต์แมวเนี่ยมาในแชทของเรา แล้วก็พิมพ์กอไก่ตัวโตๆว่าน่ารัก ทั้งหมดนี้คือ 10 จิตวิทยาที่เอาไว้เช็คว่าใครกำลังชื่นชอบคุณอยู่ครับ จริงๆถ้าได้สัก 5-7 ข้อก็ถือว่ามีโอกาสที่เขาจะชอบคุณอยู่นั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยมีประมาณ 30 ข้อนะครับ แต่กลัวว่าคุณจะจำไม่หมด ถ้าคุณอยากรู้เนื้อหาทั้งหมด 30 ข้อเอาไว้เช็คว่าใครกำลังชอบคุณอยู่เนี่ยนะครับ มีแปะไว้ในกลุ่ม Facebook ชื่อว่าพูดพิชิตใจแบบคนเจ้าเสน่ห์นะครับ สามารถมาเข้ากลุ่มได้ฟรีเลย เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ตรง description หรือว่าตรงคอมเมนต์เนาะ ส่วนใครที่มาฟังช่องนี้เป็นครั้งแรก แล้วชื่นชอบจิตวิทยาดีๆ ที่เกี่ยวกับการชนะใจคนที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์นะครับ กดติดตามกด Subscribe แล้วคุณจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆต่อไปในอนาคต พบกันใหม่ใน episode ต่อไปกับผม Eiffel Amazing Storytelling ครับ